ครับผม มาสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight ออนทัวร์ พิษณุโลกครับผมขอบคุณสถานที่บิ๊กซีพิษณุโลกนะครับซ้ายมือเพื่อครับ
แวนครับแวน
แวนมาไหน
มีลูกเลยครับ
พิษโลกพิษโลกแถวโรงเรียนกีฬาหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่นะไม่ใช่นะโอเคขวามือเพื่อครับ
บิ๊กครับผม
บิ๊กมาไหน
ลง
พิษโลกเตะทีมทั้งคู่โอเคมวยสากลหนึ่งสามนาทีอ่ะขอเชิญกรรมการนนท์นะผม มามาดูคู่นี้ครับเด็กพิษโลกเจอกันนะครับผม
โอ้โห ดูท่าทางนะครับอื้อหือฝั่งนู้น
อ่ะมีเวลาสามนาทีนะครับ
โอ้ย
เต็มที่นะฮะเต็มที่นะครับ
นะครับ FC ดูนะฮะ
มีเท่าไหร่ปล่อยให้หมดใส่ให้หมดครับผม
เออ
อย่าเหลือแรงไว้ฮะ
โอ้ยดักไปก่อนด้วยแขนตรง
เหมือนให้วันนี้เป็นวันสุดท้าย
นะครับเออ
ออกไปลง
ซ้ายยัดซ้ายสอง
พิษโลกแถวโรงเรียนกีฬาหรือเปล่า
เออ เอ
เอ้
อ
ย
ดูจังหวะจังหวะจังหวะโดนแล้วโดนแล้วเออตั้งหลักดีๆขา
ไม่แถวโรงเรียนกีฬาแถวค่ายมวย
เออ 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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักเออ
เสื้อเทามีของว่ะ
เอาเว้ยนะครับ เราอาจจะเป็นรองในหุ่นแต่ใจเราได้นะครับอื้อ
หนองหัวนะฮะ
พิษโลกกับแถวค่ายมวยเขาบอก
เอ้ย
โดนแล้วโดนแล้วได้อยู่ได้อยู่ไอ้เส้นขาวยังไม่ยอม
อืมสลัดไปทิ้ง
เอาเอาใจเข้าสู้ครับ
เอ้ยเออ
ต่อยไป
ไม่โดน
โอ้โห
ลองดูนะอย่าพุ่งเข้าไปนะ
เอ้ ย ได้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 
หัวด้วย
นะครับอ่าเออโอ้ยนะครับ อืม
เรือเท้าตั้งการอย่างนี้ผมรับรองเลยลูกค้าชัวร์
อืม โหเขาได้เปรียบทุกอย่างครับ แต่เราได้ใจฮะนี่นะครับเออเดี๋ยวขอผูกรองเท้าให้เขาก่อน
โรแมนติกเหลือเกินนะ
นี่ไม่ใช่เชือกพิเศษ
มาเร็วรีบ
อ่า
รีบออกรีบออกรีบออก
เออนะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้เยี่ยมครับ ดักทางถูกด้วยอุ้ยโอ้ย เข้าลำตัวไปหนึ่งนะครับโอ้ยนะครับหลบ
รีบออกเร็วรีบออก
นะครับ เออ เออจุกๆหน่อย อืม
โอ้ยแจ็คสวย
อืม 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 อืมโอ้ยเฮ้ยแถมน้ำน้ำเงินแน่นอนนะ น้ำเงินแข็งอยู่นะ
มีเวลามีน้อยมีน้อยโชว์หน่อยมีเท่าไหร่โชว์ให้หมดใส่ให้หมด
ระวังนะระวังนะ สายตา
เดี๋ยวไปพักเอาเดี๋ยวไปพักเอา
เออ เออ
รีบออกเร็วรีบออก
เอ้ยนะครับอืมเอ้ยเอ้ยจังหวะสองเป็นไง จังหวะสองเอ้ยโอ้โห นี่โดนของแดงไปนี่ แต่ละหมัดนี่ออกไปนี่ถึงกับหลับได้เลยนะ
เร็วๆรีบออกรีบออกรีบออก
นะครับอือหือถ้าตาไม่เดียวไปหมดแหละเดี๋ยว
หนึ่งวิสุดท้ายค่ะ
เออ อืมนะครับเออนะครับเอาละครับนะครับน้ำเงินต้องสูบลมอีกแล้วนะ
เอาเร็วเวลามีน้อย เวลามีน้อย
เอ้ย
ออกให้หมดอย่าให้เหลือแรง
นะครับ เออแดงบอกยังไม่ได้ออกกำลังเลย
เราก็หมดเราก็หมดต่างคนต่างออก
อุ้ยแต่ละหนักแต่ละหนักอื้อหือหนักหน่วงเอ้ยโอ้โหใจเขาได้จริงๆครับ อือหือเอ้ยนะครับ เออนะครับนะครับ เป็นรองทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะชั้นเชิงร่างกายนะครับ แต่หัวใจไม่เป็นรองนี่ยังไงโอ้โหสุดจริงๆ
เร็วเวลาเหลือน้อยฮะ
เอ
เร็วเหลือสิบ
อ
เหลืออีกสิบวิแล้ว
เออ นะครับ
สิบวิสุดท้ายค่ะ
อ้าวสิบวิสุดท้ายสิบออกครับเก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอเคขอเสียงตบมือหน่อยครับ
นี่ครับผมโอ้โหต่อยมันขนาดนี้รับเสื้อไปคนละหนึ่งตัวครับผม
สุดยอดครับสุดยอดโอ้
ต่อยดีขนาดนี้